ยอดนิยมที่มียอดขายทั่วโลกสำหรับโคโรล่านี่กว่า 50 ล้านคันนะครับ Toyota Corolla 1.6G นะฮะ Generation ที่ 10 หรือเขาเรียกว่ารุ่นหน้าแบนนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างๆผมนี้นะครับ เป็นรถที่ผมบอกว่าท่านใดที่หารถนะราคาดี ราคาถูกอะไรเยอะ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะท่านต้องมาชมนะครับ ขออนุญาตเกริ่นนำนิดหนึ่งนะว่าโคโรล่าเป็นชื่อที่คุ้นหูชาวไทยมาก ถึงรุ่นนี้นะครับ อายุนะฮะโคโรล่า Gen 10 นี้ยังมี Gen 11 Gen 12 อยู่ ตั้งแต่โคโรล่าชื่อนี้ที่เราได้ยินมานะฮะประมาณปี 1966 59 ปีแล้วนะครับ มากกว่าอายุผมอีกนะฮะตั้งแต่ KA 10 KA 20 KE 30 ไล่เข้ามา รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เปิดตัวมารุ่นนั้นเขาเรียกว่ารุ่นหน้าแบนนะครับ รุ่นนี้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่ารุ่นนี้เองแท็กซี่เองก็ใช้เยอะประชาชนทั่วไปก็ใช้เยอะ ว่ากันว่าทั่วโลกมีถึงอยู่ประมาณ 50 ล้านคันสำหรับโคโรล่านะครับ เพราะฉะนั้นเองท่านที่ซื้อไปนี่เรื่องอะไหล่เรื่องการบริการเรื่อง การสวิตบอกได้เลยว่าตั้งแต่แท็กซี่จนถึงรถประชาชนทั่วไปใช้มีเยอะมากนะครับ รุ่นนี้นะฮะมีทั้งหมดอยู่ 3 เครื่องยนต์นะครับคือเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีและเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 1.6 นะฮะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เล็กสุดนะครับ 109 แรงม้านะครับ 109 แรงม้า ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีทั้งแก๊ส CNG ซึ่งสมัยตอนนั้นนะครับประมาณปี 2008 เนี่ยน้ำมันแพง ทางเลือกหนึ่งที่ลูกค้าแย่งกันมากก็คือรถที่ติดแก๊ส CNG มา CNG นะ 1.6 จะแพงสุดอยู่ประมาณ 840,000 บาทนะครับ แต่รุ่นเริ่มต้นเขาอยู่ประมาณ 700,000 ต้นๆ แต่คันนี้เป็น 1.6G 1.6G คือ ท็อปของคลาส 1.6 นะครับซึ่งเป็นเบาะหนังแท้มีออปชั่นเต็มสุดเลยนะฮะเพราะคันนี้รถใหม่อยู่ 799,000 บาทนะครับวันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆ ราคาถูกมากๆ ท่านได้หาไปนะ รับประกันได้ว่าโครงสร้างบอดี้ตัวถัง เครื่องยนต์ ระบบเกียร์ระบบช่วงล่าง ซื้อไปใช้งานอย่างเดียว ไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมนะครับรถดีราคาถูกแนะนำเลยคันนี้ ผมพาท่านผู้ชมดูนะครับ ห้องเครื่องยนต์ก่อนเลย สีภายนอกนะสีบรอนซ์เงิน ห้องเครื่องยนต์นะครับบอดี้โครงสร้างก่อน นะคานหน้าเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆนะฮะ หม้อน้ำนะครับ รวมไปถึง สติกเกอร์ มาตรฐานอุตสาหกรรม ตะเข็บต่างๆนะฮะ ของเดิมจากโรงงานนะน้ำยา 34A อาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับรถรุ่นนี้นะฮะปี 2008 นะครับปี 2008 17 ปีจะบอกว่าไม่เคยทำสีเลยก็คงไม่ใช่แต่เรื่องชนหนักรับประกันได้หัวโช้คนะฮะห้องเครื่องต่างๆนี่ เรียบร้อยมากตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ 1,598 cc 109 แรงม้านะ Super C VVTi Super CVT นะฮะอันนี้ขออภัยนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ VVTi นะครับนะเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูต่อนะครับล้อเป็นล้อติดรถอยู่เลยนะครับล้อแม็กขอบ 15 นะครับ 195/65 R15 ยางปี 22 ยางยังดีอยู่เลยนะครับ สเกิร์ตด้านข้างด้วยเดี๋ยวพาดู นะครับ พาดูห้องโดยสาร ตรงมือจับมีรอยนิดหนึ่งนะครับมีรอยนิดหนึ่งแต่แผงประตูเบาะหนังแท้นะครับท่านผู้ชมครับเบาะหนังแท้สวยงามมากเพราะเปลี่ยนชิ้นหนังแท้มามีบางชิ้นนะที่ยังมีรอยตำหนินิดหน่อยนะฮะแต่ถือว่านี่เป็นสภาพการใช้งานของการใช้งานทั่วไปนะครับพวงมาลัยหัวเกียร์นะฮะยังมีลายอยู่นะถ้าเป็นแท็กซี่สังเกตได้ง่ายว่าตัวนี้มันจะเงาแล้วนะครับเงาแวบเลยเพราะว่าลูกค้าใช้เยอะมากแล้วก็ จับบ่อยๆพูดง่ายรวมไปถึงหัวเกียร์ด้วยคอนโซลกลางหัวเกียร์เรียบร้อยดูดีมีจอด้านหน้าด้วยครับท่านผู้ชมครับมีจอให้ด้วย นะครับรุ่นนี้ไม่มีจอนะใส่มาใหม่เลขไมล์คันนี้นะ 331,514 กิโลนะครับมาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้นะครับรถ 17 ปีนะฮะปีละ 20,000 นะครับก็ประมาณ 340,000 เพราะฉะนั้นคันนี้เฉลี่ยในการใช้งานทั่วไปก็หมื่นปลายๆไม่เกิน 20,000 กิโลเบาะด้านหลังนะฮะไม่มีตำหนินะสวยมากช่องเคลียร์บุหรี่ทุกอย่างนะฮะหลังเบาะเรียบร้อยดูดีแผงประตูด้านหลังนะไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ต่อไปมาดูที่ด้านหลังนะครับห้องโดยสารขออภัยครับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี่ถือว่ากว้างขวางนะครับรุ่นนี้แท็กซี่ถึงนิยมนะครับเพราะสามารถใส่กระเป๋าได้หลายใบเลย นะครับ ห้องยางอะไหล่เรียบร้อยนะครับห้องยางอะไหล่เรียบร้อยมียางอะไหล่แม่แรงนะ ฝากระโปรงด้านหลังยังเป็นของโตโยต้าของแท้ตะเข็บ ด้านหลังนะฮะเดิมๆไม่เคยแกะ นะครับมีใส่สปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มขึ้นมานะครับสเกิร์ตข้างนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังขึ้นมานะ นี่คือ 1.6G นะฮะท็อปของคัส 1.6 นะเขาเรียกรุ่นหน้าแบนนะฮะ ภายนอกนะฮะก็ถือว่าสี ดูดีใช้ได้นะครับอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับเพราะคันนี้ราคาถูกแสนกว่าบาทเองรถดีสุดคุ้มค่านะครับทุกอย่างเอาไปใช้งานได้เลยนะครับท่านใด ที่หาโตโยต้าโคโรล่านะฮะรถอเนกรถ อะไรรถยอดนิยมอย่าว่ารถอเนกประสงค์ฮะรถยอดนิยมที่มียอดขายทั่วโลกสำหรับโคโรล่านี่กว่า 50 ล้านคันนะครับข้อมูลจากกันเลสซิ่งนะผมเพิ่งไปฟังมาโอ้โห50 ล้านคันนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆน่าจะเป็นรถที่อันดับหนึ่งนะที่ขายทั่วโลกมากที่สุดนะฮะแล้วก็ครองใจคนไทยมาถึง 59 ปี generation ที่ 10 คันนี้นะครับรถ แบบนี้นะฮะเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างเราการันตีรับประกันอะไรไม่ดีเราจับเปลี่ยนให้เอาไปใช้งานได้อย่างเดียวราคาพิเศษครับราคาแค่ 149,000 บาทเท่านั้น 149,000 ครับท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะฮะรถที่เรามองว่าอายุหลายปีแต่คัดสภาพที่สมบูรณ์และที่สำคัญคือซื้อไปใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมสนใจรถคันนี้อันติดยอดนิยมคันนี้นะฮะโทรคุยกับผม 084 777 6699 084 777 6699 หรือจะ add ไลน์นะ add ไลน์ได้แล้วนะครับ @ มงคลคาภาษาอังกฤษนะครับ @ มงคลคาท่านจะสามารถ add ไลน์กับผมได้แล้วนะครับเราส่งรูปส่งตำหนิส่งเล่มทะเบียนต่างๆให้ดูหรืออยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะฮะเราส่งรถให้ถึงที่บ้านนะครับส่งให้ช่างให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่าสภาพเหมือนที่ผมรายงานไหมถ้าถูกใจตรงใจก็ซื้อไปได้ของนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์มีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ดูทั้งรถที่ราคาถูกราคาแพงทุกรุ่นทุกสไตล์เรามีนะฮะรถมือสองมั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ